สวัสดีมนุษย์กันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้จะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนหน้าปัด Apple Watch ของเรานะคะ ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นนาฬิกา Rolex สุดหรูแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ของ Jing Watch นะคะ ซึ่งกลับมาใช้ได้แล้วนะคะทุกคนเนาะ ก็วันนี้มาอัปเดตกันนะคะ ใครที่เคยใช้แล้วก็จะรู้ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าตาของ Apple Watch ของเราเนี่ยให้เป็นรูปแบบอื่นได้เนาะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำตามวิธีนี้กันนะคะ ก็อันดับแรกให้เข้าลิงก์ใต้คลิปมาเนาะ เสร็จแล้วก็เราจะเจอแบบนี้นะคะ แล้วก็กด in, uh, installation นะคะ กดเลย อ่ากด install the help นะคะ กดไปเลยเนาะ อ่า เสร็จเรียบร้อยก็คลิก App Store to download อ่า มันก็จะเป็นแอปแบบนี้ให้เรานะคะ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาเนาะ อ่า อ่า พอมาดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย รอสักครู่นะคะ รอให้ตัว ตัวแอปเนี่ยมัน อ่า มาอยู่บน Apple Watch นะคะ อ่า วิธีดูเนาะ วิธีดูว่ามันมาอยู่บน Apple Watch หรือยังนะคะ ก็ มาที่ Watch นะคะ อ่า แล้วทีนี้ก็มาดูนะคะว่าแอปที่เรามีตรงเนี้ยมันติดตั้งหรือยังเนาะ ถ้ามันยังไม่ได้ติดตั้งมันจะขึ้นติดตั้งตรงนี้ให้กดติดตั้งได้เลยนะ โอเค ใครที่ขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่ามันมีแล้วนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะคะ ขั้นตอนเนาะ พอเราได้แอปตัวนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ย อ่ะ มันจะชื่อว่า Jing Motion นะคะ ก็กดเข้าไป เสร็จแล้วจะถามหา Account ของเรานะคะ คนที่ยังไม่มี Account นะคะ อ่ะ เขาจะให้สมัครนะ สมัคร อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะลอง log out ก่อนเนาะ Sign out อ่า ทีนี้นะคะก็ มา สมัครนะคะ มาคลิกตรง sign up นะคะ คลิก sign up ตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็ user นะคะ เอาเป็นชื่อเราอะไรก็ได้นะที่เราจำได้เนาะ user เนาะ เพราะเราจะใช้ยก login นั่นเองนะ แล้วก็อีเมลนะคะ password นะคะ password อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กด อ่า click to button อ่า กด sign up ตัวนี้นะคะ กด sign up เสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันจะส่งอีเมลมาหาเราเนาะ เราก็ไปเปิดอีเมลนะคะ เปิดอีเมลแล้วก็กดยืนยันเมลอีกครั้งนะคะ แล้วก็เราก็จะสามารถเข้าใช้งานได้นั่นเอง อ่า พอเสร็จเรียบร้อยเราก็มาล็อกอินได้เลย อ่า เดี๋ยวขออนุญาตล็อกอินก่อนนะ เราก็ใส่ username นะคะ แล้วก็รหัสผ่านของเรา แล้วกด login ได้เลยนะ อ่า ทีนี้เราก็จะสามารถที่จะดาวน์โหลด หน้าปัดต่างๆได้แล้วนะคะ ซึ่งจะมีมากมาย สวยๆให้เลือกเลยนะคะ เป็นแบบ คาซิโอก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเสียตังค์เนาะ อ่า อันนี้ใครที่ไม่อยากเสียตังค์ก็เดี๋ยวเราลอง กดไปดูนะคะ กดไปดูแล้วก็ ตัวฮอตตัวนี้นะคะ จะเป็นการ ทุกคนสังเกตนะคะ ว่ามันจะมีตัวเนี้ยมันจะเป็น point ของเขานะคะ ก็คือเราจะต้องเสียตังค์นั่นเองนะ อ่า เราก็ วิธีหา วิธีหา หน้าปัดที่ไม่เสียตังค์นะคะ เราก็ดูว่ามันมีตัวเลขไหมนะคะ แต่วิธีอีกวิธีหนึ่งเนาะ ก็กดพิมพ์คำว่าฟรีตรงนี้ได้ อ่า ฟรี นี่นะคะ ก็จะเจอหน้าปัดฟรีเยอะแยะเลยนะคะ นี่ นี่เนาะ ก็จะมีทั้ง หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ อันนี้ก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าปัดของเราได้ทั้งหมดเลยนะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูใครที่ต้องการให้เป็น Rolex นะคะ สามารถพิมพ์ Rolex ได้เนาะ Rolex สามารถพิมพ์เข้ามานะคะ แล้วก็ดูตรงนี้นะคะ จะเป็น นี่จะไม่เสียตังค์นะคะ นี่ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ที่ไม่เสียตังค์เนาะ แล้วก็มีเสียตังค์ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรา ลองมาเลือกสักอันหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวเราเลือกอันนี้นะคะ กดอันนี้แล้วก็ add to my face ได้เลย กดโอเคนะคะ อ่ะทีนี้อันที่เราดาวน์โหลดมาก็จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า นี่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ที่เราดาวน์โหลดมาเนาะ ก็ กดเข้าไปแล้วก็ send to watch นะคะ เราก็เปิดแอปขึ้นมานะ send to watch นะคะ อ่ะทีนี้หน้าปัดของเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะคะ แล้วทีนี้เรามาตั้งค่าให้มันให้มันโชว์ตลอดเวลานะคะ ก็คือกดเข้าไปเนี่ย กดเข้าไปเสร็จแล้วก็ กดจุดๆๆนะคะ more เนาะ แล้วเขาจะให้เลือก show always นะคะ แล้วก็ activate นะคะ ให้เปิดทั้งสองอันเลยนะ เปิดทั้งสองอันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนาฬิกาของเราก็จะอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะคะ อ่า ก็จะ active ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เยอะแยะเลยนะคะ แบบฟรีก็มีเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเสียตังค์เนาะ เสียตังค์ก็จะมีแบบ กุชชี่นะคะ แบบสวยๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูเนาะ นี่นะคะ จะเป็นสวยงามมากนะคะ กุชชี่นะ อันนี้ก็จะเสียตังค์อยู่นิดหน่อยนะคะ หกเหรียญเราจะได้อ่า point มาประมาณ สี่สิบ point นะคะ เอาไว้ใช้จ่ายเนี่ยนะคะ อ่า ก็วิธีการซื้อนะคะ สำหรับใครที่ต้องการจะซื้อเนาะ ก็กดเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็กดไป recheck ตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็เติมมา สองร้อย บาทนะคะ ก็ใช้บัตรนะคะ เราก็ใช้แบบ bank card นะคะ ก็คือบัตรเครดิตอะไรก็ได้เนาะ ที่เขารองรับนะคะ ก็เข้าไปกรอกเหมือนซื้อของทั่วไปนะคะ นี่ นี่เนาะ กด อ่า submit ไปนะคะ มันก็จะขึ้นให้กรอกบัตรต่างๆเนาะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็ point ก็จะเข้ามาที่เรานั่นเองนะคะ เข้ามาตามอีเมลที่เราได้ล็อกอินไว้นะ อ่า โอเค ก็หลังจากนั้นเราจะได้ point ตัวนี้มาได้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็สามารถที่จะกดซื้อได้เลยนะคะ นี่ ก็เติมมีหก หก ยู เอส นะคะ เติมได้ หก ยู เอส เราจะได้ประมาณไอเหรียญตัวเนี้ยประมาณ สี่สิบ กว่าเหรียญนั่นเองนะคะ สามารถกดซื้อได้เลยนะ เดี๋ยวเราลองลองกดซื้อดูเนาะ อ่ะ นี่นะคะ กดซื้อตรงนี้ อ่า ทีนี้เราก็จะได้ Rolex แบบ Supreme มา กด Send to Watch นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น Rolex แบบ Supreme นั่นเองนะคะ โอเคเนาะ วันนี้ก็ใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ใครที่อยากรอการอัปเดตก็สามารถที่จะกดติดตามได้เนาะ เพราะว่าตัวนี้บางครั้งมันก็จะสามารถไม่สามารถใช้งานได้กับ iOS บางเวอร์ชันนะคะ เพราะฉะนั้นแอปตัวนี้ก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ยังไงก็คอยติดตามกันนะคะ วันนี้นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ